ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ เมื่อพบเมื่อเจอกันแล้วผมอาจารย์ชาติราชครู ก็มีหน้าที่ที่จะแนะนำสุดยอดวัตถุมงคล ให้ท่านได้รับรู้รับทราบ และวัตถุมงคลประจำแต่ละคลิป ผมก็คัดสรรเลือกสรรมา จากครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อซึ่งมีวัดปฏิบัติดี มีพลังจิตตรานุภาพสูง มีเวทวิทยาคม สามารถอธิษฐานจิตปรกปลุกเสกวัตถุมงคล เมื่อนำไปใช้นำไปบูชาด้วยความเคารพศรัทธา ก็ย่อมจะบังเกิดปาฏิหาริย์ เกิดสวัสดิมงคล เกิดความเจริญก้าวหน้าแก่ผู้นำไปบูชาอย่างสม่ำเสมอ คลิปนี้ก็เช่นกัน ผมจะแนะนำวัตถุมงคลในประเภทพระเครื่องซึ่งเอื้ออำนวยต่อการทำมาหากิน เรียกว่าทำมาค้าขึ้น ดลบันดาลลาภสักการะ ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนทวี ทำธุรกิจการค้าค้าขายสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็ไม่ติดขัด วัตถุมงคลที่จะแนะนำก็คือพระสิวลีของหลวงปู่เช้า แห่งวัดห้วยลำไยครับ ว่าถึงองค์พระสิวลีกันก่อน พระสิวลีนี่ท่านเป็นอสีติมหาสาวก เป็นพระอรหันตสาวก ซึ่งเป็นเอกคทะ คือมีความเป็นเลิศทางด้านการอำนวยลาภสักการะ คำว่าพระอสีติมหาเถระเนี่ยความหมายก็คือว่าเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นเอกคทะคือมีความเป็นเลิศ มีทั้งหมด แปดสิบ พระองค์ในสมัยพุทธกาลนะครับ พระสิวลีนี่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นเลิศทางด้านลาภสักการะ คือมีลาภสักการะสูงกว่าพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงของพระองค์ อ่า ถ้าจะว่ากันในเรื่องความเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงนี่ ก็คือพระสิวลีก็เป็นพระอรหันต์ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นพระอรหันต์ซึ่งเจริญทางด้านลาภสักการะต่างๆ มากกว่าพระอรหันต์องค์อื่นๆ นี่ว่ากันเข้าไปอย่างนั้นเลยทีเดียว ความเจริญทางด้านลาภสักการะเนี่ย แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังทรงยกย่องว่าพระสิวลีเจริญด้วยลาภสักการะสูงเสมอกันกับพระองค์ ในการจะออกลุกขมูลต่างๆ หรือว่าจะไปในถิ่นทางธุรกันดารพระพุทธเจ้าจะเสด็จพร้อมกับพระสาวกมากมายเป็นร้อยเป็นหลายร้อยเป็นพันพระองค์ ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจะต้องทรงรับสั่งถามในหมู่สงฆ์ก่อนว่าสิวลีมาในหมู่ด้วยหรือไม่ ถ้าสิวลีมาในหมู่ก็ให้สิวลีออกนำหน้าหมู่ นี่อานุภาพของพระสิวลีนะครับด้วยบุญที่ท่านเจริญทางด้านลาภสักการะมาอย่างเพียบพร้อมเนี่ยแม้ไปในถิ่นทางทุรกันดารโอ้โห พระไปเป็นร้อยเป็นพันองค์คุณคิดดูสิแล้วประเทศอินเดียในสมัยครั้งพุทธกาลน่ะความทุรกันดารความขัดสนมีอยู่เยอะแยะมากมายเมื่อพระสิวลีนำหน้าหมู่พระสงฆ์พระสงฆ์ทั้งหมู่ทั้งคณะไม่มีอดเหตุเพราะว่ามีเทวดานำลาภสักการะนำอาหารโภคาพราหารอันอุดมสมบูรณ์มาถวายตลอดทางมีชาวบ้านชาวเมืองซึ่งรู้ข่าวชาวป่าก็ดีรู้ข่าวก็นำโภคาพลาหารต่างๆมาถวายตลอดทางหมู่พระสงฆ์ไม่มีอดด้วยอานุภาพความเจริญด้วยลาภสักการะของพระสิวลีและพระสิวลีของหลวงปู่เช้าเนี่ยโอ้สร้างด้วยเนื้อผงว่านผสมชานหมากแล้วผสมข้าวที่หลวงปู่ท่านฉันเหลือไว้ข้าวที่หลวงปู่ท่านเสกคัดเอาไว้นี่ความหมายโดยนัยยะองค์พระท่านเป็นเลิศทางด้านลาภสักการะอยู่แล้วเมื่อจะสร้างพระสิวลีหลวงปู่เช้าท่านเสกข้าวเอาไว้ข้าวที่ท่านไปบิณฑบาตมาจากชาวบ้านข้าวที่ชาวบ้านเขาใส่มาในบาตรหรือว่าใส่ปิ่นโตมาตอนทำบุญ ท่านแบ่งข้าวเอาไว้นะข้าวเหลือก้นบาตรข้าวปากบาตรนี่มีข้าวก้นบาตรสมัยโบราณเขาบอกแหมคนนี้กินข้าวก้นบาตรพระเป็นไงมีความเจริญก้าวหน้าเป็นลูกศิษย์วัดว่าอย่างนั้นหลวงปู่เช้าท่านเสกข้าวปากบาตรข้าวก้นบาตรและข้าวที่ท่านฉันเหลือเสกทิ้งเอาไว้รวมกับอาหารซึ่งข้าวผสมอาหารแล้วมีรสชาติอร่อยอร่อยท่านเคี้ยวๆอยู่อาโอชารสปรากฏขึ้นในปากก็เอาอาหารคำนั้นมาตากแห้งไว้คำไหนคำนั้นที่ว่าอร่อยเอามาตากแห้งไว้รวมความว่าพระสิวลีของหลวงปู่เช้านี่นับเนื่องเป็นพระอาหารได้เออคำว่าพระอาหารเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงหลายๆท่านอาจจะพอทราบโดยเฉพาะท่านที่นิยมพระเครื่องชอบอ่านประวัติพระเครื่องนะครับพระเกจิอาจารย์ต่างๆเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยเวลาท่านสร้างพระสมเด็จวัดระฆังประวัติว่าข้าวคำไหนอาหารคำไหนท่านฉันภัตตาหารไปปุ๊บเนี่ยเออคำไหนอร่อยถูกปากเกิดโอชารสท่านคายออกมาเอามารวมเข้ารวมเข้าเอามาตากแห้งทำเป็นหนึ่งในมวลสารที่จะสร้างพระสมเด็จเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเหตุเพราะอะไร เออท่านถึงต้องทำกันอย่างนั้นอีกองค์หนึ่งหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่ก็เหมือนกันเสกข้าวเอาไว้แล้วก็โดยเฉพาะอาหารที่ท่านฉันภัตตาหารที่ชาวบ้านลูกศิษย์นำมาถวายท่านคำไหนเกิดโอชารสท่านคายออกนะคายออกเดี๋ยวนั้นแล้วก็รวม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 ไว้เอาไปตากแห้งสร้างเป็นพระของขวัญแม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหมือนกันท่านจะสร้างพระคำข้าวนี่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าพระคำข้าว ท่านฉันภัตตาหารแหมคำไหนเกิดโอชารสคำไหนอร่อยแหมถูกจริตถูกปากคายเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็รวมรวมรวม อาหารที่ท่านคายเนี่ยคำข้าวที่ท่านคายออกมาเนี่ยเอาไปตากแห้งเหมือนกันเอาไปตากแดดเหมือนกันเอามาบดแล้วก็สร้างเป็นพระคำข้าวนี่ชื่อพระคำข้าวบอกอยู่แล้วอีกองค์เป็นพระหางหมากเดี๋ยวจะพูดถึงต่อไปตำราการสร้างเออจะมีอีกหลายองค์นะครับที่ท่านใช้วิธีการแบบนี้คืออาหารคำไหนอร่อยท่านคายออกเลยอันไหนอร่อยเกิดโอชารสเหตุที่คายออกเพราะว่าหนึ่งแหมเป็นพระเนี่ยติดยึดน้อยอยู่แล้วนะโดยเฉพาะพระที่ผมกล่าวนามท่านมาทั้งหมดมีพระธรรมวินัยสูงมีวัดปฏิบัติสูงอาหารที่อร่อยมากอร่อยพอกระทบลิ้นแล้วอร่อยเนี่ยถือเป็นอาหารทิพย์เป็นโภคาพลาหารทิพย์ซึ่งแม้พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเออยังรู้สึกเลยว่าอร่อยเพราะฉะนั้นคำข้าวคำนั้นคำอาหารคำนั้นเป็นอาหารทิพย์ซึ่งเป็นยอดแห่งมหาโภคทรัพย์ทั้งหมดคุณคิดดูนะคนเราเนี่ยทำมาหากินทำงานเช้ากลางวันเย็นอ่าทำงานนู่นนี่นั่นขยันหาเงินเพื่ออะไรปัจจัยสี่หนึ่งในนั้นคือซื้ออาหารหาอาหารมาบริโภคมารับประทานเมื่อแม้แต่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยฉันอาหารคืออาหารเนี่ยเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เป็นตัวแทนของปัจจัยสี่เป็นตัวแทนของโภคสมบัติเมื่อพระท่านแม้เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยได้รสอาหารอันเป็นทิพย์ความอร่อยคายปุ๊บนี่อาหารคำนั้นเป็นยอดอาหารเป็นยอดโภคาพลาหารโดยสมบูรณ์เมื่อนำมาสร้างเป็นพระเครื่องย่อมจะเอื้ออำนวยและก่อเกิดลาภสักการะได้โดยง่ายได้โดยตรงตำราการสร้างพระจากอาหารเนี่ยโอ้ถ้าตำราเก่าแก่จริงๆนะเท่าที่ศึกษามามาจากสายครูบาอาจารย์ทางลามันทางมอญท่านเรียกว่าพระอาหารเลยเอามาสร้างเป็นพระปทุมเสมิงเป็นพระอาหารคือพระเนี่ยสร้างจากเนื้อหามวลสารผงพุทธคุณผงวิเศษต่างๆว่าไปแต่หนึ่งในนั้นต้องมีคำอาหารคำข้าวคำแกงที่ชาวบ้านท่านใส่มาชาวบ้านใส่มาทำบุญเนี่ยแหละครับแล้วก็พอพระฉันไปเกิดโอชารสก็คายออกมาทำเป็นมวลสารหลักทางมอญท่านเรียกว่าพระอาหารหรือว่าพระปทุมเสมิง เป็นยอดแห่งโภคทรัพย์ที่สุดทีนี้พระสิวลีมหาลาภของหลวงปู่เช้าเนี่ยนอกจากจะสร้างโดยเนื้อผงว่านผสมมวลสารแล้ว อย่างที่บอกแล้วครับหลวงปู่เช้าท่านเสกข้าวปากบาทข้าวก้นบาทแล้วก็คำข้าวคำแกงที่อร่อยเสกทิ้งไว้ทิ้งไว้สร้างเป็นพระสิวลี ปางเดินธุดงค์เรียกลาภ เดินธุดงค์แบบไหนคือแบกกลด แล้วก็ทรงบาตรทรงกาน้ำแล้วก็มีไม้เท้าปางเรียกโชคลาภทั้งแปดทิศ ล้อพิมพ์พระสิวลีครูแรงของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนี่ แล้วก็อุดผงซะด้วยนะพระสิวลีหลวงปู่เช้าเนี่ยคุณลองส่องเนื้อหามวลสารดูจะเห็นว่าสวยสดงดงามมากและยิบระยับล้วนแต่เนื้อหามวลสารเป็นมงคล ฝังตะกรุดอุดเกศาที่ใสเป็นแก้วของหลวงปู่เช้าด้วย การสร้างพระสิวลีรุ่นนี้ก็ทำกันเองภายในวัด โดยพระเณรช่วยกันตำผง ช่วยกันพรีมวลสารต่างๆ นำข้าวที่ตากแห้งเอาไว้เนี่ย คำข้าวคำแกงที่ตากแห้งเอาไว้ เอามาบดผสม เป็นข้าวปากบาตร ข้าวก้นบาตร ข้าวสุกฉันเหลือนี่แหละครับ ที่อยู่ในจานของหลวงปู่เช้า โดยถือเคล็ดลับว่าหลวงปู่เช้าท่านเสกข้าวทุกมื้อเมื่อฉัน เสกข้าวทุกคำเมื่อกิน ข้าวที่ท่านฉันเหลือเนี่ยดีนัก เมื่อเอามาทำเป็นพระสิวลีมหาลาภ อันเป็นพระอรหันต์ ผู้เป็นเลิศทางลาภสักการะมากแล้ว ย่อมเป็นมหาโชค โภคทรัพย์ มหาลาภอย่างที่สุด เพราะข้าวสุกเหลือฉัน ย่อมทำให้ฉัน ฉันในที่นี้คือผู้นำไปบูชา มีความสุข มีเหลือทุกอย่าง ข้าวเหลือฉันเนี่ย ฉันก็ต้องมีเหลือสิ มีความสุข มีเหลือทุกอย่าง อ่า มีเหลือคือทรัพย์สินเงินทองเหลือ อ่า เกิน มีเกิน ไม่ขาด ไม่บก ไม่พร่อง มีกิน มีใช้ มากมายล้นเหลือเฟือ ของกินก็ล้นออกจากปาก ของใช้ก็มากกว่าที่ต้องการ นี่เป็นเคล็ดลับในการทำพระมหาโชคโภคทรัพย์แบบโบราณ ที่หลวงปู่เช้าท่านสืบสานและสร้างทำเสกให้อย่างดี อำนวยอวยผลด้านโชคโภคทรัพย์ลาภสักการะ เพื่อให้ลูกศิษย์หลานศิษย์นำไปบูชาเกิดความร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณลองดูพิมพ์พระสิวลีของหลวงปู่เช้านะครับ เออ เหมือนพระสิวลีของหลวงพ่อกวยจริงๆนะ ลักษณะองค์พระสิวลีก็ปางแสดงปาฏิหาริย์เรียกโชคเรียกลาภทั้งแปดทิศ คุณดูยันด้านหลัง ยันด้านหลังนี่ยังเป็นดูออกไหม ยันด้านหลังเนี่ยในวงล้อมกระดูกยันยังเป็นรวงข้าวเลย เออ คุณดูสิ เป็นไงครับ แฝงความหมายบอกนัยยะไว้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ นี่ ทรัพย์สินเงินทองล้นเหลือ เพราะสร้างจากข้าวที่หลวงปู่ฉันเหลือ คุณดูยันด้านหลัง นอกจากเป็นรวงข้าวแล้ว อ่า เป็นเม็ดข้าวขอประทานโทษ นอกจากเป็นเม็ดข้าวแล้ว ก็ยังมีอักขระกำกับณชาลีติ หัวใจพระสิวลี คุณดูก็จะเห็นว่า อ่า ท่านยังฝังตะกรุด เรียกโชค เรียกลาภ เรียกเงิน เรียกทอง เป็นตะกรุดมหาโภคทรัพย์ให้อีก ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังฝังเกศาของหลวงปู่เช้า ซึ่งพิจารณาดูลองส่องดูนะครับ จะเห็นว่าใสเป็นแก้ว เออ พิมพ์หน้าว่าเป็นมงคลแล้ว ยันด้านหลังก็ยังเป็นมหามงคลยิ่งขึ้นไปอีก เนื้อหามวลสารก็เป็นมหามงคลยิ่งขึ้นไปอีกอ่า แล้วหลวงปู่เช้าท่านเสกโอ้โหคุณดูเถอะหลวงปู่เช้าเนี่ย พระชลาแต่ถ้าว่าโอ้มีเมตตามากวัดปฏิบัติดีมีบารมีผมนึงบอกว่าที่จริงก็ย่าปากคอกนะพระสิวลีหลวงปู่เช้าเนี่ยโอ้ ของดีจริงทางด้านโภคทรัพย์เมตตาหาทรัพย์ทำมาหากินอุดหนุนจุนเจือเรื่องธุรกิจการค้าเรื่องการทำมาหากินเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่โอ้โหอยากจะแนะนำจริงๆครับยิ่งในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย มีของทางโภคทรัพย์ทางเจริญลาภเจริญโชคทำมาหากินดีเนี่ย คุ้มครองติดตัวถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ เหตุนี้พระสิวลีหลวงปู่เช้า จึงเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่นำเสนอท่านในคลิปนี้ครับท่านอยากได้ทำอย่างไรท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนแล้วก็มีช่องทางติดต่ออื่นๆ จะได้คุยกันได้สะดวกผมก็จะได้ส่งรูปพระเครื่องให้ท่านชมเพิ่มเติมได้อย่างจุใจเลยทีเดียวเอาแล้วถ้าใครมีใครมีอย่าลืมนำออกมาบูชาอย่าคิดว่าเป็นเพียงแค่พระผงนี่แหละครับของดีจริงๆผมไปที่ไหนก็แนะนำเนี่ยสิวลีหลวงปู่เช้าเลย มีคนจะขอเช่าสิวลีพ่อกลวยผมโอ้โห องค์หนึ่ง ถ้าขายก็ต้องหลายหลายพันน่ะเป็นหมื่นน่ะคุณเอาสิวลีปู่เช้าไปเถอะเออไม่แพงดีจริงถ้าคุณบูชาด้วยความเชื่อมั่นน่ะรับรองว่า คุณทำมาหากินดีไม่มีติดขัดน่ะเชื่อผมเถอะอ้าวคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
สตูบีทาวินาศสันติ
สตูบีทาวินาศสันติ
ผมอาจารย์ชาติ ราชครูสวัสดีครับ